เอ้ยเอ้ย ไหนก็คืนทีไหนก็คืนที เฮ้ยเฮ้ยถ้าเธอรักฉันจริง
ฉันได้เตรียมมาเร็ว
ในโปรดจากฉันไป
รู้รู้ว่าเพลงอะไรแต่ร้องไม่ถูกว่ะ
บางทีเขาอาจจะบอกว่ามามี
อ๋อมามีมามีครับ
มามีครับ มามีมาหัวใจให้ฉันหน่อยเก่งนะเก่งนะ
อ่า อ่า
แม้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตามแค่ส่งสัญญาณ
โอ้โหวันนี้สตูเราคึกคักมากเพราะมีหนุ่มหล่อถึงสองคน
ครับผม อ่า
คนหนึ่งเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอ่า
อ่
อ่า
คนหนึ่งที่เป็นหนุ่มหน้าใหม่นะคะ
า
ใช่ไม่เลย
วันนี้ขอต้อนรับไดมอนด์และบอสค่ะ
สวัสดีครับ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 
กำลังเข้มข้นเลยตอนนี้มีผลงานอยู่ด้วยกันด้วย
ครับครับ ใช
ครับ
กับซี่รีส์อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ละครของเรานะครับที่กำลัง on air ตอนนี้ก็คือ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับผมก็ดูได้นะครับทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนได้ทาง
ครับผม
Netflix นะครับ
ครับผม
อ่ะเรื่องเราเป็นยังไงไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เรื่องราวจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนและการเล่าภาพรวมนะฮะเป็นโรงเรียนที่รวมเหล่าแบบเด็กที่มีความฝันด้วยกันแล้วนี่จะเป็นคนที่ดำเนินเรื่องเป็นตัวหลักดำเนินเรื่องว่าแบบกว่าที่จะประสบความสำเร็จครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างเรื่องเนี้ยก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบชื่นชอบในเรื่องเบื้องหลังของวงการบันเทิง
มีความฝัน อืม อืม
เออ
ครับ ใช่ก็เรื่องนี้มันก็จะเล่าในเส้นทางความฝันของแต่ละคนด้วยเพราะมันมีหลากหลายเส้นทางความฝันเหมือนกัน
ครับ อืม
โดยที่เราจะมี background ต่างกันไปซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้เห็นเส้นทางความฝันที่หลากหลายครับผม
อ๋อ
โอ้โหเป็นจริงเป็นจังมาก
อืม
อ่า
ต้องดูไงว่าแบบ
เฮ้ย
ใช
แล้วมัน่เป็น feel musical ด้วยใช่ป่ะ
เป็นเป็น feel แบบเหมือนกับว่าอ่าเอาร้องแล้วก็เต้นอ่ะมาผสมผสานกันได้แบบว่าเยอะแยะมากมาย
เอาเอามาแบบร้อยเรียงใช่ไหมอ่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องใช่ป่ะคะก็คือจะมีทั้งแบบต้องไปดูแต่ละ
ใช่ครับในแต่ละเรื่องราวครับ ใช่
ต้องดูครับ
คนได้โชว์ skill กันเต็มที่นะคะก็คือเดี๋ยวฝากติดตามด้วยอ่ะนอกนอกเหนือจากซีรีส์หรือละครเรื่องนี้แล้วมีผลงานอะไรอีกบ้างให้ติดตามเออ
แน่นอน ครับ มีครับมีครับก็มีของผมนะฮะก็มีเพลงพระรองตลอดไปครับผม
อ่
เฮ้ย
ครับ
าซิงเกิลซิงเกิล
เป็นซิงเกิลเดี่ยวของม่อนเองครับผมก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่าบอกเลยว่าเอ้ยไอเพลงนี้เพลงนี้ดีเพลงนี้ดีอยาก
อะไรดีด้วย
อยากอยากอยากให้ทุกคนได้ฟังครับเพราะว่าสื่อแทนพระรองในหลาย ๆ เรื่องนะครับแล้วก็เป็นตัวเราเองด้วยนะครับแล้วเพลงนี้มันก็ได้มีโอกาสได้แต่งแรปด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกัน
เอ้ย
แต่งเนื้อทำแบบด้วยวันนี้
ใช่
อ่า
นอกจากมาฝากผลงานที่ตู้ซ่อนหมีแล้วเหมือนเดิมเราก็ต้องมาทำ challenge กันอุ้ย
อ่า
อ๋อ
คุณบอสคราวที่แล้วนี่ไดมอนด์เขาตัวเต็งมากเลยนะตึงจัดๆเลยนะ
เฮ้ย เขาตัวจริงมากเพลงยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลย
แต่คราวนี้นอกจากว่าแบบเราเล่นละครด้วยกันมีทั้งร้องทั้งเต้นได้โชว์
ครับ
skill มากมายวันนี้นอกจากมาฝากผลงานการแสดงแล้วก็มาฝากผลงานเพลงด้วย
อืม ครับ
ครับผม
เราจะต้องให้ได้โชว์เสียงร้องกันหน่อย
เฮ้
อ่า
ย
อ่าและ challenge วันนี้นะคะคือ challenge ท้าร้องท่อนฮุกค่ะ
อ่า
อืม
กลับมาอีกแล้ว
กติก ก็คืออันเนี้ยไม่ไม่มีไม่มีแบ่งทีมนะ ตัวใครตัวมันหมดเลยนะ
ครับ
อือฮึ
ห้าคนจะต้องแย่งกัน
อืม
แต่ละข้อก็คือจะเป็นแต่ละเพลงที่จะเปิดให้ฟัง
อืม
ซึ่งมันแน่นอนว่าต้องไม่ใช่ท่อนฮุก อาจจะเป็นแบบท่อน verse อาจจะเป็นท่อนโซโล่หรืออาจจะเป็นตั้งแต่ intro
อ๋อ
อ่าสิ่งที่เราทำก็คือพอเรารู้ว่ามันคือเพลงอะไร
นะครับ
ให้วิ่งมาที่หน้าไมค์เอามือจับไมค์ไว้ แล้วร้องท่อนฮุกของเพลงนั้นให้ถูกต้อง
อ๋อ
แต่ว่า keyword คือว่าที่สำคัญคือเราจะต้องร้องเนื้อให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้องอ่าโอเค
อ๋อ
รักที่ฉันรอมานาน
โอเค
นะคะ
เตรียมพร้อมแล้วนะ
มา
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเพลงแรก
โอ้ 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 อย่าคิดแบบนี้
เฮ้ย
หยุดใช่
เอาแล้ว
อ่าอ่า
ถ้าจับไมค์ปั๊บพี่หยุดเพลงเลยนะ
เอ้ยเอ้ย
ขอแย่งเลยนะ
อ๋อ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกิน
เออ ไอ ไอ
เกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมหยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
เย้
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้น
ไม่ถึงยิ่งยากนะมันลืมอ่ะ
คือปกติถ้าเปิดเพลงเราก็ร้องคลอได้ใช่ป่ะ
เออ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 
แต่พอมาถึงตรงข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยากอยู่
ช็อตเนี่ย
คนมันหาย
ยากอยู่
เออ
เนื้อเนื้อมันหายไปแบบชั่วขณะ
นะ
เออ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
คะ
ฮะ
ไดมอนด์เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้รู้ชื่อเพลงถ้าให้ตอบชื่อเพลงอะได้แต่ว่าแต่ว่าพอมันเป็นฮุกอะมัน จำไม่ได้
มันอึ้งอยู่ใช่ป่ะ
มันอึ้งอยู่
เออชัดชัดชัด
ใช่ผมไปตั้งแต่ผมจะร้องตั้งแต่แรกแล้วอะเมื่อกี้นะ
เออ
และข้อแรกมอสได้คะแนนไปก่อนค่ะ
ไม่เคยละ
ยากละ
เพลงเก่า ก็ก็ไม่เก่า
ตุ๊กตาบลายตุ๊กตาบลาย
เพลงนี้มีหลายเวอร์ชัน
มาละ
แน่เห็นปะแน่เห็นปะ
เอ้ยไม่ได้แล้ววะ
คนร้ายไงวะ
ฮะ
อ่าละ
เฮ้ยเอาแล้ว
คืน
เฮ้ยโอเจ
ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเธอรักฉันจริง
ฉันได้เตรียมบ้าเร็ว
ในโปรดจากฉันไปเฮ้ยเฮ้ยกูน่าจะ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางกับที่ที่ความฝันนั้นกับที่ที่ความ
ฮะอะไรนะอะไรนะ ไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่าไป
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ในค่ำคืนที่ในค่ำคืนที่
ฮะ ฮะ ไม่ใช่
เฮ้ย
เอาแล้ว
ฉันนั้นคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางกับที่ที่ความฝันนั้นกับที่ที่ความฝันนั้น
ร้องกลับเหมือนกัน
ความฝันนั้น
ไม่ใช่กลับหรอ
ลองลองลองดู
ลองเหรอเดี๋ยวมึงก็ได้อีกลองเหรอเดี๋ยวมึงก็ได้อีก
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นขอเป็นเพื่อนตายเส้น
ไม่ใช่ขอ
ขอ
ในคืนที่ในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาว ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไป
ลำ
ไร
จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉัน
โอ้ยปรับเจนอยู่นะเพลงนี้
ไม่คิดไม่คือ
ขอโทษนะครับเจง ขอโทษนะครับ
คือ original ไม่ใช่แบบนี้
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่พี่ลูกว่าร้อง
เมื่อกี้เนี่ยจะตอบเมื่อกี้เนี่ยจะตอบเดจ้าอยู่ อะไรเงี้ย เออ
แต่ว่าเป็นเพลงที่สองคนร้องในเรื่องด้วย
ใช่
ใช่ไหมทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรง
ใช่ใช่ใช่คราวนี้รู้เรื่อง ไม่แต่คือแต่คือจริงๆนะจำตั้งแต่เด็กอะว่ามันร้องอย่างนี้จริงๆอะคือแบบไอ้ตรงไอ้ตรงท่อนนาทีอะแล้วก็ร้องเป็นกับที่ที่ความฝันนะ
ในเรื่องเราร้องกันป่าว
ไม่รู้อะ
มันจะเป็นพวกคำเชื่อมนี่แหละที่มันยาก
ซีนที่เราร้องกันดีกว่า
เออใช่ไง ใช่ไง
จริงๆคือนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมใช่ไหมเมื่อกี้เราไปร้องผิดเป็นขอแต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่ใช่ original version ไม่ใช่ของ บอดี้สแลมแต่เป็นเวอร์ชันที่เอ่อพี่ลูกว่าพิจิการ้อง
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นนักแสดงในเรื่องด้วย
advance ซะด้วยไม่ต้นฉบับนะ cover
ขึ้นมาทั้งงงเลย
และข้อนี้ไดมอนด์ได้คะแนนไปก่อนค่ะ
แก้วหน้าหมา
ไม่ใช่สี่คน
เฮ้ยเตอเตอเตอเออหนึ่งปีหนึ่งปี ยังโสดปะ
โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสด
เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ห้าหกเจ็ดแปดโสดโสดอยู่ตรงนี้
คำไม่ครบ
โสดโสด
ผิดมา ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสด หากเอารักหากเอารัก
ไปค่ะ
พี่แม็กมา
ไป
มาช่วยกัน
มันเป็นวันของพี่แล้ว
มาพี่ก่อน
มันเป็นวันของพี่แล้ว
ได้
เออเออ
ไป
ยังโสดโสด
โสดก่อน
ก็โสดโสดอยู่ที่นี้ยังโสดโสด
อยากเอารัก
อยากเอารักมาโปรด
มาโลด
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่ไป
ก็โสดโสดอยู่อย่างนี้ยังอยู่ทางนี้ยังโสด
ไอ้บอสไป
อยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด
มีอีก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 
ยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดอยากจะทัก เอาเต็มที่เลยลูก
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น
ไม่เหรออยู่ทางนู้นเหรอ ไปไหนวะทางนู้นอ่ะก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่
ทางนู้น
อยู่ทางโน้นก็โสดโสดอยาก
อยากจะรับ
อุ้ยไม่ได้อุ้ยไม่ได้
ไม่ใช่
เอออะไรอ่ะ
อยาก อยากจังวะอยากจังวะมาโหลดโหลด
ถ้าเธอพร้อม
ไม่มีผ่านด้วยนะ
ก็โดดโดด
ไม่ผ่านเลยนะ
เขามารักเธอเออลองลองนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสด อยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกัน
ฉันไม่โหดฉันไม่โหดเออ
โอ้โห
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยาก
แต่เพลงนี้โหดมาก
สุดยอดครับ
น้องใจดีมาก
ไม่เจ้าชู้
ที่ดูดูแล้วทางโอเค
เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จัก
รู้จักครับ
แต่ร้องผิด
เพราะว่าเราไม่เคยร้องเราฟังอย่างเดียว
ใช่ร้องมาทางนี้ทางนู้นอย่างเดียวโสดโสดอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น
ใช่
แต่คนนี้มอสได้คะแนนไปค่ะ
พันกลุ่มเวอร์
อุ้ย อุ้ยชอบอ่ะอุ้ย
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีเทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันเธอ
ไม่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 
ไม่
บอกรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที หรือทั้งใจหรือทั้งใจหรือทั้งใจฉันมา
วันนี้แล้วอะไรอ่ะ อะไรวะ
โปรดรักฉันรักฉัน
ทั้งใจ
นะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ
รักฉันรักฉันเธอนะ
สู้กันสองคน
เก่งนะเก่งนะ
รักกันเนอะรักกัน
รักกันรักกัน
แต่เพลงนี้คิดว่าแบบขึ้นมาคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นเพลงอะไรร้องยังไงแต่ว่ามันจะไปยากตรงนั้นแหละ
ใช่มันจะไปยากตรงนั้น
นิดเดียวเลยอ่ะก็คือเพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
ใช่
แล้วข้อนี้บอสได้คะแนนไป
เย้
โอ๊ย ประกอบละครประกอบละคร
รู้เพียงว่าทำเพราะรัก
ให้ดูก่อนนะ
เออได้ได้
รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิด เท่าไรฉันคงต้องยอมต้องยอม
รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอ
สุดยอด
กระเทยชอบกระเทยชอบเพลงนี้มาก
จริง
ที่สุดเพลงนี้
ประกอบละครเรื่องไหนนะชิงชัง
แต่ว่าในเรื่องนี้ก็มีเหมือนกัน
เรื่องนี้ก็มีเรื่องนี้ก็มี
ใช่หรอ
แต่ว่า คีย์นี้มันสูงมากเลยนะคะแม่ รู้เพียงแค่ทำเพราะรัก สิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน
ที่เขาแบบมีตีกันแล้วก็ให้เราไปฟัง
อ่า ยกพวกตีกัน
อ๋อ ฉากนั้นเหรอ ไม่ได้ เสียงไม่ถึงเอาใหม่
โอ๊ยแกว่ง เสียงต้องนิ่งกว่านี้
ดู
ใช่เพลงนี้นะคะอันนี้ผิดเพราะรักมีได้คะแนนไปค่ะ
ใช่ป่าวะ
อะไรอ่ะ
โดนัทยังไม่รู้ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ขอท่อนฮุกนะ
ไม่มีแฟนแล้วมามีแล้วมา
อืม
เอ้า
ท่อนอ้อมใช่ท่อนฮุกเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
จริงปะเนี่ย
เออเออวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ
ไม่ใช่แต่
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟน
จะขอจะขอ
เออเออลอง
stand
ร้องสิ
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจัด
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
วันไหน
วันไหนถ้าพร้อมเป็นแฟน
วันไหนถ้าพร้อมเป็นโอ้ยโอ้ย
วันไหนเธอขอเป็นแฟน
วันไหนถ้าพร้อมเป็นแฟน จะมา standby รอ
ใช่
ไม่เอา
ใช่
ไม่เอา
เออ มันคือเพลง standby รอหรือเปล่าใช่
แล้วมันจะลอง
มึงมึงลองลอง
ลองดูลองดูนะ
เออลอง
เออ
วันวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
เออ
วันไหนถ้ายอมเป็นแฟนจะไป standby
รอ
เออ
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนถ้ายอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
สั้นมากสั้นนะ
นี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหน
ฮูฮูฮูนะบวันเป็นแฟน
แต่ถ้าโดนัทยังมีรูนี่คือทุกคนได้หมด
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นยังโอเคไม่ใช่ฮุกเหรอ
ดูว่าเออดูว่าฮุกตลอดนะ
โดนัทมันเป็น pre-hook เหรอ
มาแล้วก็ไอ้ท่อนเนี้ยเป็นฮุกที่แบบวนซ้ำๆ
ใช่
เออ
วงการบันเทิงวงการบันเทิง
จริง
เราไม่รู้มาก่อน
แต่ข้อนี้ก็ช่วยเหลือกันไปได้นะคะได้ได้
เย้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับข้อสุดท้ายเหรอ
บี้
รู้รู้ว่าเพลงอะไรแต่ร้องไม่ถูกว่ะ
นี่ไม่อิจฉาตื้อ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 
โอเคโอเคโอเค
ให้สองครับ
โอเค
บอกบอกบอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉา
จบเลยเพลงนี้
ใจบอกใจ เราต้องไม่อิจฉาเพราะ
หายไปหนึ่งค
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ที่ปรึกษา
อ่ะที่ปรึกษาใช่
บอกใจตัวเองว่าไม่ช้าฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่ช้า เพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยคำปรึกษา แล้วก็จบกัน อยากบอกกับเธอและกับเขาแล้วมองกลับมา มีหัวใจ
ำขาดไปหนึ่งค
มองกลับมา
แย่ละ
ว่า
ำ
จบเลย
กลับมาว่ามาแล้วมีหัวใจมา
ว่าลองมาว่าดิ
มาว่ามีหัวใจไม่ใช่มาว่า
มันมีมันต้องชื่อของเขาว่ามีอ่ะ
มองกลับมา
มา
มัมมี่หัวเออ
มา
มามีมามีเอาไปไปไป
ต้องต้องมามีด้วยมันมันมามีวะปกติก็มี
ตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอย่า พูดลืมไปแล้วอ่ะอย่าบอกอย่าบอก
เอาแล้วเดี๋ยว
เอาไป
บอก
อีกนิดเดียวเอง
ไม่ได้
บอกใจตัวเองว่าไม่ช้าฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่ช้าเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาคอยคำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับใจและกับเขาแล้วมองกลับมามันมีหัวใจฉันรู้ดีแค่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นมันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม
ใจตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจ
เขาตึงนะ
ตึงตึงขอบคุณนะครับ
ช็อตใหม่มันลืมอ่ะ
ท่อนที่ร้องได้อยู่ดีก็คือลืมไปเลย
ใช่
อันนี้ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคือร้องว่า
มามี
มามี
อ๋อ
บางทีก็อาจจะบอกว่ามามี
มามีมามีครับ
มามีมาหัวใจ
โอเค
แต่ขึ้นมาคือรู้เลยนะว่าคือเพลงอะไรอ่ะรู้รู้ว่าเพลงอะไรแต่ร้องไม่ถูกว่ะแต่ว่าไม่สามารถร้องได้
นี่เก่งนี่เก่งรู้เลยรู้เลย
รู้เร็ว
รู้เร็วรู้เร็ว
ข้อนี้ไดมอนด์ได้คะแนนไป
เย้
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อุ้ยกับตาจริงๆด้วย
ไม่มีทางนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเงยปากบอกรักเธอ
อย่าต่อแถวเลย
รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอก
อดลองเลย
ว่าต้องพูดความจริง
ถูกต้อง
เพลงนี้จะให้พูดไม่ถูกได้ยังไง
ไม่มีทางนี้ ได้เลย
เฮ้ยเพลงเขาเอ้ยเขาร้องอยู่
ไม่มีทางนี้ได้เลยฉัน
ผมอยู่กับเพลงนี้ไม่กี่วัน
ไม่คือขึ้นมานิดเดียวรู้เลยอ่ะเร็วมากเมื่อกี้มีสองสาวเขาอยากลองลองดูโอหน่อยได้ไหมคะ
มาพี่แม็กมา
ได้ค่ะสบาย
จะลองถูกไหม
ไม่มีทางนี้เราขึ้นสูงมากเลยได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปา บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
inner มาเวอร์
ตัวแม่ว่า
แต่ข้อนี้เพลงเขา
ใช่ครับต้องให้เขาจริงๆเอาอย่างเงี้ย ขอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบพี่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันกับฉันไปนานๆนะเธอ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้
ไวมาก อันนี้ต้องให้เขาเลยป่ะ
ใช่ให้เขาเลย
ให้เลย
ก็คือต้องไปจุ่มพิษล้านครั้งเลยเหรอ
เฮ้ยแต่เพลงนี้เป๊ะมาก
ครับ
เพราะมากด้วยของเขานะคะแล้วก็ได้ไดมอนด์ได้คะแนนไปค่ะ
รักที่ฉันรอมานาน
เราไปแล้วกับ challenge ท้าร้องท่อนฮุกอ่ะถามความรู้สึกไดมอนด์กับบอสหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับสนุกครับสนุกครับสนุกมากครับสนุกครับเป็นเป็นเหมือนกับในการได้มาคุยกับสมองตัวเองแล้วก็ได้มาสนุกกับพี่ๆด้วย
รู้สึกอยากเล่นต่อเลย
จริงว่าขอเพลงที่สิบค่ะ
เมื่อกี้บอสถามแล้วว่าเหลืออีกกี่เพลงครับหมดแล้วเหรอได้มาเพลิน
สนุกสนุกเพลินมากครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาตู้ซ่อนหมีนะครับผม
เราก็เป็นเกียรติเหมือนกันเนาะที่น้องๆมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกจริงๆวันนี้ มันมีเพลงที่แบบหลากหลายจะบอกว่าเพลงนี้เพลงเก่าเยอะมากเลยนะ
เออ
แล้วก็น้องๆแต่ละคนก็คือตึงมากจริงๆได้มงไปเลย
เอออ่ะเป็นไงบ้าง
หนูรู้สึกสนุกมากๆค่ะแล้วก็เพลงที่ชอบที่สุดเลยนะคือเพลงที่ตัวเองร้องได้ที่พอรับคือรู้สึกว่าอุ๊ยไม่เป็นกระเทยอ่ะ
เออ
เพลงคือเพลงพวกเรา
complete เลยเนาะมัน complete เลยเนาะ
มันรู้สึกว่าเออมัน joy
อ่ะแม็กกี้ค่ะ
สนุกค่ะแล้วก็น้องๆครั้งนี้คือแบบแสบซ่าแล้วก็กวนด้วยเนาะ
ไหนคืนที
บอก
เอาแล้วเดี๋ยว
ไม่ไหวอ่ะอยู่ทางนู้นเหรอไปไหนวะทางนู้นอ่ะ
จะบอกว่าหนูอะต่อให้ไม่ได้คะแนนหนูก็เต้นให้น้องๆทุกเพลงนะ
สร้างนำไปในคืนที่หลง
มีหัวใจฉันรู้ดีแค่ใจว่า
เทียบกับใครที่เธอมี
ตกจังหวะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวให้สองคนฝากผลงานอีกครั้งหนึงดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ฝากละครของพวกเราด้วยนะครับ Across the Sky รักฟ้าล่าฝันทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันเสาร์นะครับผมสองทุ่มสิบห้าแล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่ดูไม่ทันนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ฝากผลงานเพลงของเรา
อ่าก็อยากฝากผลงานเพลงครับผมก็มีเพลงที่ Across the Sky ได้ทำออกมาครับผมเป็นเพลงประกอบละครก็มี You're My First Love ครับ
รักที่ฉันรอมานาน
แล้วก็ Across the Sky ครับผม
แม้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตามแค่
แล้วก็มีเพลงเพลงเดี่ยวของ Diamond เองครับ เป็นซิงเกิลเดี่ยวของ Diamond ครับ ก็มีเพลงพระรองตลอดไปครับผมก็อยากให้ทุกคนไปฟังนะครับ ตอนนี้ on แล้วครับที่ One Music ครับ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ ไปเต้นตามได้นะครับที่ TikTok นะครับผมก็มี Challenge พระรองตลอดไปอยู่นะครับสำหรับใครนะครับที่เต้นนะครับก็สามารถติดแฮชแท็กได้ครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตู้ซ่อนหมีด้วยนะครับ
เย้
แล้ววันนี้ขอบคุณไดมอนด์กับบอสมากๆฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยค่ะ
อ๋อ
อะไร
ก๊อปเหรอ
ก๊อปไหม
ก๊อปไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก๊อปไหม
ก๊อป
ก๊อปอ่ะก๊อปก๊อปเลย
งั้นเดี๋ยวเราจะลองให้ไดมอนด์ลองแล้วลองลองเต้นตามกันไหม
โอเค ลองดูลองดู
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นได้ก็แค่เพ้อร้องทำได้แค่มองคนเขารักกันแอบมองมาตั้งนานสุดท้ายก็เขาที่ได้ไป ต้องเล่นแต่บทเพื่อร้องเป็นแค่ที่สองมันน่าน้อยใจ จะมีใครรักเพื่อร้องบ้างไหมเป็นคู่สองก็ได้ไม่ว่ากัน
เออโอ้ย
ไปเลยแง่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 มาไปเลยแง่ละมาไปเลยแง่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